ขณะที่อีกคนหนึ่ง ซึ่ง ท่านผู้ชม เวลามันแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ตอนที่ภูมิใจไทยออกไปเนี่ย อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ขึ้นเวทีจำได้ไหม รู้สึกจะเป็นเนชั่นหรือเปล่า ที่มีการพูดหรือท่านมองว่าเดี๋ยวก็เติมมา จำนวนเสียงที่ปริ่มน้ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกลูกชายใครนะ ไปต่างประเทศแล้วไปบอกกับใครต่อใครว่าพ่อจะเป็นนายก
ใน3 เดือน
ในเดือนไหนอะไรยังไง3 เดือนนั้นฮุนเซน อันรู้สึกจะเดือนกรกฎาคมสิงหาประมาณนี้ ลักษณะคุณทักษิณพูดแบบ ใช่ไหม แล้ววันนี้เป็นยังไง คนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเข้าไปในเรือนจำ รับสภาพที่เกิดขึ้น ความคืบหน้า พันตำรวจโทเชนกาญจนปัตย์รองที่กรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นโฆษกราชทัณฑ์บอกนะครับว่า ช่วง5 วันแรก คุณทักษิณจะต้องอยู่ในห้องกักโรค หลังจากนั้นจะเข้าสู่การจำแนกผู้ต้องขัง โดยผ่านคณะกรรมการจำแนก จะไปอยู่แดนไหนหรือไปทำงานอะไรเนี่ยเขาจะดูความถนัดส่วนตัวอย่างเช่นนักโทษที่ถนัดด้านการพยาบาลก็จะจัดอยู่ร่องรักษาพยาบาลช่วยจ่ายยา นักโทษถนัดวิศวะก็ให้ไปอยู่ฝ่ายช่างซ่อมบำรุง กรณีนายทักษิณ ท่านรองอธิบดีราชทัณฑ์พันตำรวจโทเชนกาญจนาปัตย์ท่านบอกว่ามีความรู้ด้านภาษายกตัวอย่าง
ก็อาจจะให้เป็นอาจารย์สอนภาษาค่ะ เพราะว่าต้องสร้างกิจกรรมให้ผู้ต้องขังทุกคนมีความรู้และพัฒนาลักษณะนิสัย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยกับผู้ต้องขังทุกคน แล้วก็เกิดประโยชน์กับภาพรวมของเรือนจำ
นี่ และ2 คืนที่ผ่านมาไม่นับเมื่อคืนนี้
ทานอาหารได้ค่ะ คุณทักษิณเช้ามากินไข่ต้ม2 ฟอง แล้วก็กินกาแฟ นอนหลับได้ตามปกติ ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษและไม่มีปัญหาอะไร
เชื่อว่าการตั้งใจบินกลับมาประเทศไทยเพื่อมารับโทษ ท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าตนมองว่าคงทำใจมาไว้อยู่แล้ว สภาพจิตใจก็โอเค ทั้งนี้ ช่วงที่อยู่ในแดนกักโรค5 วันเนี่ยได้ให้คุณทักษิณ
อยู่ห้องที่มีคนสูงอายุอยู่ค่ะ เพราะว่าคุณทักษิณก็อายุมากแล้ว จะให้ไปอยู่รวมกับวัยรุ่นคดีฆ่าเนี่ยก็คงไม่ได้
แล้วก็ยืนยันว่ากรมราชทัณฑ์ จะปฏิบัติตามระเบียบทุกประการทีเดียว ไม่ต้องกังวล ผมเห็น คุณสมศักดิ์ใช่ไหมสมศักดิ์เจียม ตั้งคำถามเอ๊ะในเรือนจำมีไข่ต้มกับกาแฟได้เหรอ แล้วคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขเข้าไปตอบในฐานะที่เคยอยู่ในเรือนจำมามี สั่งได้เลย เพราะญาติเนี่ยจะฝากเงินให้ ก็สามารถจะสั่งไข่ต้มกาแฟ 3 in 1 หรือ 2 in 1 2 in 1 ใช่ไหม
มี 3 in 1 ก็มีค่ะ
กาแฟเดี๋ยวนี้ อ๋อ 3 in 1 นั่นแหละ
ค่ะ
เนี่ย ขณะที่ประเด็นต่อมา หลายคนจับตาดูเรื่องระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำซึ่งมีระเบียบนี้ออกมาแล้ว ก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เป็นระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำ สาระสำคัญก็คือสามารถให้ไปคุมขังนอกเรือนจำได้ รวมทั้งกรณี ถ้าจำไม่ผิดมีคนพูดถึงประเด็นเรื่องที่บ้านด้วยนะ ให้ใส่ EM แล้วติดวงจรปิดแต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นผู้ป่วยสูงอายุ รวมถึง ไม่มีเค้าลางว่าจะหลบหนี การจำคุกครั้งแรก โทษเหลือไม่เกิน4 ปี ซึ่งก็มีการพูดถึงว่าประเด็นคุณทักษิณจะเข้าข่ายไหม ปรากฏว่าชีวิตไม่ง่ายสิเพราะ คณะกรรมการปปช.เมื่อวาน ได้ทำหนังสือ ถึงคณะรัฐมนตรีชุดคุณอนุทินเนี่ยถูกไหม คือเตรียมจะนำเสนอก็เพราะเดี๋ยวจะเสนอมาที่รัฐมนตรีชุดคุณอนุทินคือครม.เสนอแนะ ให้เพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมขังในสถานที่คุมขังตามระเบียบราชทัณฑ์ โดยสรุปก็คือปปช.เสนอให้คณะรัฐมนตรีจะเสนอ ให้ทบทวนระเบียบกรมราชทัณฑ์ เรื่องการคุมขังนอกเรือนจำ ให้ทำหลักเกณฑ์ให้เกิดความชัดเจน เรื่องการใช้ดุลพินิจ เลี่ยงพยายามเลี่ยงการใช้ดุลพินิจ กฎเกณฑ์ต่างๆให้มีความชัดเจน โดย การใช้ดุลพินิจเนี่ย มันมีความเสี่ยง สาระสำคัญของระเบียบนี้ปปช.ออกเป็นเอกสารมาเลยเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
บอกว่ายังไง
คือสาระสำคัญของระเบียบและอนุบัญญัติเป็นการกำหนดสถานที่คุมขังอื่นที่ไม่ใช่เรือนจำหรือจำคุกนอกเรือนจำซึ่งการคุมขังในสถานที่คุมขังยังขาดความชัดเจนในการดำเนินการรวมถึงทำให้เกิดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อการใช้ดุลพินิจเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคล นำไปสู่การเลือกปฏิบัติต่อผู้ต้องขังเช่นความไม่ชัดเจนของนิยามคำว่าสถานที่คุมขังทำให้เกิดการตีความว่าหมายความรวมถึงบ้านหรือที่อยู่อาศัยส่วนตัวของผู้ถูกคุมขังเป็นต้น
คณะกรรมการจึงมีมติปปช.ในการประชุมเมื่อ 19 สิงหานี่เอง มีมติเห็นชอบข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการคุมขังตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ ว่าด้วยการคุมขังในสถานที่คุมขังและอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้อง โดยเห็นชอบให้นำเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อมอบหมายกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อเสนอแนะที่สำคัญก็คือให้กรมราชทัณฑ์ ทบทวนการดำเนินการเกี่ยวกับระเบียบนี้ โดยต้องจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขหรือแนวทางปฏิบัติ ในการบริหารงานเรือนจำ และการบริหารโทษตามหน้าที่ชัดเจนเพื่อลดโอกาสการใช้ดุลพินิจ
ที่อาจเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้ถูกคุมขังบางราย
และเร่งสร้างความเข้าใจ
เกี่ยวกับการคุมขังในสถานที่คุมขัง
เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบเพื่อร่วมตรวจสอบการดำเนินการ อันจะเป็นการสร้างความโปร่งใส ลดแรงต้านในการดำเนินการของกรมราชทัณฑ์ นี่ฮะท่านผู้ชม ก็แปลว่า ภาษาชาวบ้านคือดักเลย อย่างที่บอกเนี่ย เตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรี ข้อต่อมาท่านผู้ชม ก็จะมี คณะกรรมการ ไม่ใช่คณะกรรมการคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มก้อนที่จัดชุมนุม ยืนยันว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกแพทองธารพ้นหน้าที่แล้ว ไม่เอานายกเพื่อไทย ก่อนหน้าก็จัดชุมนุมรวมพลังปกป้องแผ่นดิน อนุสาวรีย์ชัยคปท.กับกองทัพธรรม เมื่อวานนี้มายื่นหนังสือปปช.ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบและขยายผล
กรณีข้าราชการช่วยคุณทักษิณเลี่ยงการถูกคุมขังรวมถึงการดำเนินการเพิ่มโทษต่อคุณทักษิณค่ะ คุณพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.เรียกร้องนะคะว่า 1. ขอให้ดำเนินการขยายผลหาผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มเติมตามคำสั่งศาลฎีกา 9 กันยายน 68
โดยระบุชื่อเลยเหรอในคำร้องเนี่ย
ค่ะโดยเฉพาะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะคปท.เคยยื่นหนังสือให้ตรวจสอบอาการป่วยของคุณทักษิณหลายครั้งแต่กลับเพิกเฉยและก็ยืนยันตลอดว่าคุณทักษิณป่วยวิกฤตจริง
และ ข้อที่สองคุณพิชิตบอกว่ายังไง
ให้เร่งสรุปสำนวนและฟ้องร้องดำเนินคดีกับข้าราชการทั้ง 12 คนที่ปปช.ชี้มูลความผิดแล้ว
และข้อที่สาม
ให้ดำเนินคดีเพิ่มเติมกับคุณทักษิณชินวัตรในข้อหาเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อช่วยเหลือตนเองไม่ให้ถูกบังคับโทษในเรือนจำ
นี่ คือ วันนี้จะไปยื่นเรื่องที่กรมราชทัณฑ์ต่อเพื่อจะคัดค้านการนำคุณทักษิณไปคุมขังนอกเรือนจำขณะที่พันเอกทวีสอดส่องเมื่อวานนี้ บอกว่ายังไง ตอบคำถามประเด็นคปท.มาร้องเรียนว่าคุณทวีเกี่ยวข้องกับกรณีรักษาตัวชั้น 14 มีการร้องเรียนมาแล้วหลายครั้ง ก็เลยตั้งข้อสังเกตและไปยื่นปปช.ว่าคุณทวีเพิกเฉย คุณทวีระบุว่ารายละเอียดต่างๆมีอยู่ในคำวินิจฉัยอยู่แล้ว คำพิพากษา ก็ไม่ได้มีการพาดพิงไปถึงจุดนั้น ต้องไปดูคำพิพากษาก่อนว่าเกี่ยวข้องกับผมหรือไม่ พร้อมกับบอกว่าเรื่องนี้
เป็นสิทธิ์ที่ทางกลุ่มคปท.จะไปร้องเรียนก็ยินดีให้ตรวจสอบค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่ยังพูดถึงประเด็นอื่นๆด้วย แต่คุณทวีก็บอกว่ายังไม่รับรายงานใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของคุณทักษิณ มีเสียงนะ
เห็นว่าจะมีการที่คุมขังนอกเรือนจำตรงนี้จะมีการใช้ช่องทางนี้นะครับมีการเป็นห่วงจากภาคประชาชน
อันนี้มันอยู่ในอำนาจของ ภายในกฎหมายระเบียบของราชทัณฑ์เลย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวคือราชทัณฑ์ต้องดูแลคนทุกคนนะ ในเรื่องสุขภาพเรื่อง คือเขามีระบบเขาอยู่แล้ว
ตอนนี้ท่านทักษิณเองมีอาการป่วยหรืออะไรขึ้นมาบ้างไหมฮะ
ไม่ได้รับรายงาน
ตอนนี้ถ้าจะพักโทษเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนยังไงหรือต้อง
มันเป็นระเบียบของมันเป็นกฎหมายเลยราชทัณฑ์ว่ามันมีเกณฑ์ลักษณะอย่างไรซึ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในกฎหมายราชทัณฑ์หมดนะครับ
แม้ว่าจะมีคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับที่ท่านอาจจะเป็นตัวการขึ้นมาในเรื่องของการพักโทษยังสามารถขอได้ไหมครับ
ต้องไปถามราชทัณฑ์นะเพราะว่าอำนาจพวกนี้มันเป็นอำนาจ ของเรือนจำเรามีลักษณะที่ต้องดูแลตามสิทธิ์แล้วก็จริงๆเจตนารมณ์เพราะว่าเรือนจำทุกแห่งมันแออัดมันแน่นคือเราต้องมองว่ามนุษย์ทุกคน มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรือนจำก็ต้องดูตรงนั้นนะครับ
ท่านคะคุณทักษิณเนี่ยบังคับโทษ1 ปีถ้าจะเข้าโครงการพักโทษเนี่ยต้องรับโทษจำคุกมาไม่น้อยกว่า6
อันนี้ต้องไปดูระเบียบของราชทัณฑ์นะ
แล้วถ้ามีเหตุพิเศษเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้า
โอเคนะ เขาก็ได้รับการรักษา
เนี้ยทางกรมราชทัณฑ์นะครับไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเลยครับเหมือนเป็นการแบบปกปิดข้อมูลของคุณทักษิณครับเพราะผู้ต้องหาทั่วไปยังสามารถให้ข้อมูลได้
ไม่ เขาไม่มีหน้าที่ต้องให้ข้อมูลนะฮะนะ ทำไมเขาต้องเอาหน้าที่ไปประจานคนนู้นคนนี้นะครับเดี๋ยวแต่เขามีโฆษกเดี๋ยวจะบอกโฆษกให้เขาทำนะ
อันนี้เป็นประเด็นว่าปกติคนมีชื่อเสียงก่อนหน้าก็จะมีข่าวโดย ทางราชทัณฑ์โฆษกแถลง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็แถลงแล้วล่ะแต่เป็นวันที่ 2ถูกไหม
ค่ะ
ท่านทวีก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้โฆษกมีการแถลง